Khaosan Countdown 2025 ถนนข้าวสาร ถนน Festival แลนด์มาร์คเคาท์ดาวน์จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก สมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสารผนึกกำลังร่วมกับบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด เครื่องดื่มตาสิงห์ผู้สนับสนุนการจัดงานเพื่อดึงนักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่กว่า 10 ล้านคนตลอดปี 2025 ปลุกกระแสท่องเที่ยวไทยรับปีใหม่ สมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสารจับมือแบรนด์สิงห์สถานีตำรวจชนะสงคราม เขตพระนครร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และหน่วยงานพันธมิตรต่างๆ ผนึกกำลังจัดงาน Khaosan Countdown 2025 ด้วยธีมอันสนุกสนาน Night of Magic คืนมหัศจรรย์วันปีใหม่ ร่วมนับถอยหลังส่งท้ายปี 2567 ต้อนรับปี 2568 เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวสร้างความจดจำของผู้มาร่วมงาน พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติเข้าสู่ปี 2568 ด้วยความสนุกปลอดภัยกับประสบการณ์ที่สร้างความประทับใจที่ไม่รู้ลืมค่ะ
ก็ท่านจะได้เห็นความร่วมมือนะครับทุกภาคส่วนจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสน.พื้นที่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเขตก็ตามนะครับ โดยเฉพาะผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับ ที่มีการร่วมมือกันนะครับ จัดงานลักษณะทำนองนี้มาอยู่ตลอดทั้งปีนะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าวันนี้จะเห็นความคึกคักของถนนข้าวสารในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ อย่างแน่นอนครับ
ก็จริงๆแล้วมีการแสดงนะครับ แล้วก็มีวัฒนธรรมไทยนะครับ แล้วก็มีการแจกรางวัลเล่นกิจกรรมและแจกรางวัล ตั้งแต่1 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน ก็จะมีการพร้อมกันเขาดาวน์ก็เป็นในส่วนของ มหัศจรรย์ปีใหม่นะครับ ก็จะมีธีมต่างๆ ที่สามารถแต่งกายเข้ามาร่วมในสิ่งในวันปีใหม่ด้วยกัน จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นคือเราต้องการให้นักท่องเที่ยวมีจุดเขาดาวน์นะครับข้าวสารเรามีนักท่องเที่ยวประมาณ ถ้าเป็นวัน 31 นะฮะผมเชื่อไม่ต่ำกว่า 50,000 คนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ต้องควรจะมีจุดที่เขาสามารถรวมตัวกัน แล้วก็นับถอยหลังร่วมเฉลิมฉลองปี 2025 กัน ผมดูจาก occupancy ของโรงแรมณตอนนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าช่วง 30 31 ไปถึงวันที่ 2 เนี่ยจะเต็ม 100%เกือบทุกโรงแรมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 50,000 แน่นอนครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยและการอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆ จริงๆแล้วเรามีการเตรียมการกันมาตั้งแต่จะเริ่มงานแล้วตั้งแต่ทางท่าน ทางนายกสมาคมได้มีการประสานงานและมีการพูดคุยกับทางสำนักงานเขตแล้วมีการเตรียมการ เพราะฉะนั้นในเรื่องเอาเรื่องความปลอดภัยกันในความปลอดภัยเนี่ยเราจะแบ่งความปลอดภัยออกเป็นเรื่องสถานที่เดี๋ยวหลังจากเสร็จเนี่ยแล้วกับผมกับท่านผู้อำนวยการเขตก็จะตรวจสถานที่ในการเตรียมความพร้อมในการรองรับการเที่ยวในเรื่องความปลอดภัยของบุคคลที่จะเข้ามาในวันเข้าดาวในวันนั้นเราเตรียมการที่จะต้องมีการคัดกรอง 17 นาฬิกาเนี่ยเราจะมีการคัดกรองบุคคลที่จะเข้าต้องผ่าน walk through คัดกรองเรื่องอาวุธต่างๆ และในขณะเดียวกันเราจะมีกล้องที่สแกนใบหน้า สำหรับบุคคลเป้าหมายที่จะเข้ามานั้นก็จะขอเรียนว่าในวันนั้นน่ะท่านอาจจะมีความรู้สึก ไม่ได้รับความสะดวก ซึ่งในความไม่รับความสะดวกเนี่ยท่านจงมั่นใจว่าท่านเข้ามาในงานแล้วท่านได้รับความปลอดภัยในความปลอดภัยของงานนี้จะเป็นอันดับหนึ่งของสิ่งที่เราในฝ่ายความมั่นคงจะดำเนินการครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ฮะปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งที่เป็นการเริ่มต้นของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งจะมาจับมือกับทางสมาคม แล้วก็จะร่วมกันไปทั้งปีในปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงจะมีความแน่นแฟ้นยิ่งกับภาครัฐมากยิ่งขึ้นนะครับ และทางททท.ก็พร้อมที่จะทุ่มงบประมาณส่วนหนึ่งมาช่วยพัฒนาถนนข้าวสาร
ก็อย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้วว่าสิ่งที่ ถนนข้าวสารณขณะนี้นะครับมันแสดงถึงการเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับของแห่งนี้นะครับแล้วก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับแล้วก็เป็นการตอบรับนะครับเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกนะครับเพราะฉะนั้นท่านมาที่ถนนข้าวสารท่านไม่ผิดหวังท่านจะเห็นความคึกคักเชิญชวนให้มาเข้าดาวที่ถนนข้าวสาร Merry Christmas Happy New Year ครับ